คุณตื่นแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้า แล้วคุณต้องรีบไปทำงานแล้ว แต่เอ๊ะ ก่อนออกจากบ้านคุณอย่าลืมหยิบเจลแอลกอฮอล์และสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันโควิดด้วยล่ะ ดูเหมือนคุณต้องขึ้นสะพานลอยนะ แต่อย่าจับราวบันไดล่ะ อาจจะมีเชื้อโรคดักรอคุณอยู่ก็ได้นะ
เช็คเบี้ยได้ง่าย รวดเร็ว ทันใจ ตรวจสอบง่ายที่ MNR Insurance Broker
ดูเหมือนว่าตอนนี้คุณถึงที่ทำงานแล้ว แต่ก่อนจะเข้าทำงาน คุณอย่าลืมล้างมือก่อนล่ะ เพราะคุณอาจจะจับไปโดนสิ่งของที่มีเชื้อโรคติดอยู่ก็ได้นะ อ้าว ใกล้เวลาเลิกงานของคุณแล้วนี่นา
ประกันคุ้มครองการติดเชื้อไวรัสโคโรนา คุ้มครองสูงสุดถึง หนึ่ง ล้านบาท ตรวจเจอจ่ายทันทีที่ MNR Insurance Broker
รู้สึกว่าคุณถึงหน้าบ้านของคุณเร็วกว่าที่คิดนะ วันนี้คุณรู้สึกเหนื่อยๆนะ คุณเตรียมอาบน้ำกินข้าวและเตรียมตัวเข้านอนแล้ว แต่เอ๊ะ อะไรแจ้งเตือนน่ะ